เสียงอ่านสมันตปสาทิกาแปลภาคที่หนึ่ง ตติยปาราชิกวรรณนาเริ่มหน้าห้าร้อยแปดสิบสองที่วาลยักขวัตถุสมิง วาลยักขวิหารันติ ในเรื่องยักษ์ดุร้ายมีวินิจฉัยดังนี้ บทว่าวาลยักขวิหารังความว่า สู่วิหารที่มียักษ์ดุร้ายอยู่ จริงอยู่ภิกษุใดเมื่อไม่ทราบวิหารเห็นปานนั้น จึงได้ส่งภิกษุบางรูปไป เพื่อต้องการให้พักอยู่อย่างเดียว ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุนั้น ภิกษุใดมีความประสงค์จะให้ตายจึงส่งไป ภิกษุนั้นต้องปาราชิก ในเพราะภิกษุนอกนี้ตาย ต้องถุลลัจจัยเพราะไม่ตาย บัณฑิตพึงทราบความต่างกันแห่งอาบัติและอนาบัติ แม้ของภิกษุผู้ส่งไปสู่วิหารที่ดุร้าย ซึ่งมีพวกมฤค มีราชสีห์และเสือโคร่งที่ดุร้ายเป็นต้น หรือมีทีฆชาติทั้งหลาย มีงูเหลือมและงูเห่าเป็นต้นอยู่อาศัย เหมือนอย่างภิกษุส่งภิกษุอีกรูปหนึ่งไปสู่วิหารที่ยักษ์ดุร้ายฉะนั้น นัยยะที่พ้นจากบาลีมีดังต่อไปนี้ บัณฑิตพึงทราบความต่างแห่งอาบัติและอนาบัติของภิกษุผู้ส่งแม้ยักษ์ที่ดุร้ายไปสู่สำนักของภิกษุ เหมือนอย่างภิกษุส่งภิกษุไปสู่วิหารที่มียักษ์ดุร้ายฉะนั้น ในเรื่องทั้งหลายมีทางกันดารด้วยสัตว์ร้ายเป็นต้นก็นัยยะนี้เหมือนกัน จริงอยู่ในเรื่องทั้งหลายกันดาในเรื่องทางกันดารมีสัตว์ร้ายเป็นต้นนี้ มีเพียงใจความเฉพาะบทอย่างเดียวเท่านั้นเป็นชื่อ อย่างนี้คือ ทางกันดารที่มีพวกมฤคที่ดุร้าย หรือมีทีฆชาติอยู่ชื่อว่าวารกันดาระ ทางกันดารที่มีพวกโจรอยู่ชื่อว่าโจรกันดาร อันธรรมดาว่ามนุสวิคหปาราชิกนี้ละเอียด ย่อมไม่พ้นด้วยปริยายกถา เพราะฉะนั้นภิกษุใดพึงกล่าวว่า ผู้ใดตัดศีรษะของโจร ผู้นั่งอยู่ในโอกาสชื่อโน้นแล้วนำมา ผู้นั้นย่อมได้สักการะวิเศษจากพระราชาดังนี้ ถ้ามีใครๆได้ฟังคำของภิกษุนั้น แล้วไปฆ่าโจรนั้นเสีย ภิกษุนี้ย่อมเป็นปาราชิกแล ในคำมีอาทิว่าตังมัญญมาโนมีวินิจฉัยดังนี้ ได้ยินว่าภิกษุนั้นใคร่จะฆ่าภิกษุผู้มีเวรของตนจึงคิดว่า การที่เราจะฆ่าภิกษุผู้คู่เวรนี้ในกลางวัน หนีไปโดยความปลอดภัย ไม่พึงเป็นที่ทำได้ง่าย เราจะฆ่าภิกษุนั้นในกลางคืน ครั้นกำหนดไว้แล้วมาในกลางคืนสำคัญว่าภิกษุผู้คู่เวรนั้นแน่ ในสถานที่ภิกษุมากรูปจำวัด จึงปลงภิกษุรูปนั้นนั่นเองจากชีวิต อีกรูปหนึ่งสำคัญว่าภิกษุผู้คู่เวรนั้นแน่แต่ปรงภิกษุรูปอื่นจากชีวิต อีกรูปหนึ่งสำคัญว่าภิกษุอื่นแน่ ซึ่งเป็นสหายของภิกษุผู้คู่เวรนั้นนั่นเองแต่ก็ปรงภิกษุผู้คู่เวรนั้นจากชีวิต อีกรูปหนึ่งสำคัญว่าภิกษุอื่นแน่ ซึ่งเป็นสหายของภิกษุผู้คู่เวรนั้นนั่นเองแต่ก็ปรงภิกษุอื่น ซึ่งเป็นสหายของภิกษุผู้คู่เวรนั้นนั่นแลจากชีวิตเป็นปาราชิกแก่เธอทั้งหมดเหมือนกัน ในเรื่องของภิกษุผู้ถูกผีเข้าสิงมีวินิจฉัยดังนี้ ภิกษุอีกรูปหนึ่งได้ให้การประหารด้วยคิดว่าจะขับไล่ยักษ์ให้หนีไป ภิกษุนอกนี้คิดว่าคราวนี้ยักษ์นี้ไม่สามารถจะทำพิรุธได้เราจะฆ่ามันเสีย ได้ให้การประหาร และในเรื่องของภิกษุผู้ถูกผีเข้าสิงเรื่องแรกนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุ ผู้ไม่มีความประสงค์จะให้ตายเพราะเหตุนั้นด้วยพระพุทธดำรัสเพียงเท่านี้นั่นแลภิกษุจึงไม่ควรให้การประหารแก่ภิกษุผู้ถูกผีสิง แต่พึงเอาใบตาลหรือเส้นด้ายพระปริตรผูกไว้ที่มือหรือเท้าพึงสวดพระปริตรทั้งหลายมีรัตนสูตรเป็นต้นพึงทำ ธรรมกถาว่าท่านอย่าเบียดเบียนภิกษุผู้มีศีลดังนี้ เรื่องพรรณนาสวรรค์เป็นต้นมีเนื้อความชัดเจนแล้ว ก็คำที่จะพึงกล่าวในเรื่องพรรณนาสวรรค์เป็นต้นนี้ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วแล เรื่องตัดต้นไม้ก็เช่นเดียวกับเรื่องผูกรัง รั่งร้าน แต่มีความแปลกกันดังต่อไปนี้ ภิกษุใดแม้ถูกต้นไม้ล้มทับแล้วยังไม่มรณภาพ และเธอสามารถจะตัดต้นไม้หรือขุดแผ่นดินแล้วออกไปโดยข้างข้างหนึ่งได้ และในมือของเธอก็มีมีดและจอบอยู่ ภิกษุแม้นั้นควรสละชีวิตเสีย และไม่ควรตัดต้นไม้หรือไม่ควรขุดดินเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่าเมื่อภิกษุทำอย่างนั้นย่อมต้องปาจิตตีย์ ย่อมหักรานเสียซึ่งพุทธอาณา ย่อมไม่ทำศีลให้มีชีวิตเป็นที่สุด เพราะเหตุนั้นถึงแม้ชีวิตก็ควรสละเสียแต่ไม่ควรสละศีล ครั้นภิกษุคำนวณได้รอบคอบดังกล่าวมาแล้วนี้ไม่พึงทำด้วยอาการอย่างนี้ การตัดต้นไม้หรือขุดดินแล้วนำภิกษุนั้นออกย่อมควรแก่ภิกษุรูปอื่น ถ้าเธอจะพึงถูกเขากลิ้งต้นไม้ไปด้วยครกยนต์นำออก ด้วย ควรตัดเอาต้นไม้นั้นนั่นเอง ใช้เป็นครกแล พระมหาสุมัตถเถระกล่าวว่าจะตัดเอาต้นไม้อื่นก็ควร พระมหาปทุมเถระกล่าวว่า ในการผูกพระองค์ คือบันไดช่วยคนแม้ผู้ตกลงไปในบ่อเป็นต้นให้ขึ้นได้ก็นัยนี้เหมือนกัน ภิกษุไม่ควรตัดภูตคามทำพระองค์ด้วยตนเอง การทำพระองค์แล้วยกขึ้นย่อมสมควรแก่ภิกษุเหล่าอื่น ในเรื่องเผาป่ามีวินิจฉัยดังนี้ สองบทว่าทายังลิมเปสุงความว่า พวกภิกษุฉัพพัคคี ได้จุดไฟในป่า ก็ในเรื่องเผาป่านี้บัณฑิตพึงทราบว่าเป็นปาราชิกเป็นต้น โดยสมควรแก่วัตถุแห่งปาราชิก อนันตริยกรรม ทุลใจและปาจิตตี ด้วยอำนาจประโยคที่เจาะจงและไม่เจาะจง และความเป็นกองกุศล โดยในดังกล่าวแล้วในก่อนนั่นแล พระอรรถกถาจารย์กล่าวไว้ในสังเขปอรรถกถาว่า ก็เมื่อภิกษุเผาด้วยคิดว่าหญ้าสดและไม้เจ้าป่าทั้งหลายจงถูกไฟไหม้เป็นปาจิตตี เมื่อเผาด้วยคิดว่าเครื่องอุปกรณ์ไม้ทั้งหลายจงพินาศไปเป็นทุกกฎ เมื่อเผาแม้ด้วยความประสงค์จะเล่นก็เป็นทุกกฎ เมื่อเผาด้วยคิดว่าไม้สดและไม้แห้งชนิดใดชนิดหนึ่ง ซึ่งมีอินทรีย์และไม่มีอินทรีย์ก็ตามจงถูกไฟไหม้ พึงทราบว่าเป็นปาราชิก ทุลใจ ปาจิตตีและทุกกฎด้วยอำนาจแห่งวัตถุ ก็การจุดไฟรับและการทำการป้องกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอนุญาตไว้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ภิกษุเห็นไฟที่พวกวนกรรมิกชนจุด หรือเกิดขึ้นเองในป่ากำลังลุกลามมา แล้วจุดไฟรับไฟ ซึ่งจะเป็นเหตุให้ไฟลุกลามมาบรรจบกันเข้า ไหม้เชื้อหมดแล้วดับไป ด้วยตั้งใจว่ากระท่อมหญ้าทั้งหลายจงอย่าพินาศดังนี้ย่อมควร การที่ภิกษุจะทำแม้เครื่องป้องกัน คือการถากพื้นดิน หรือขุดคูไว้โดยรอบกระท่อมมุงหญ้า โดยประการที่ไฟซึ่งลุกลามมา ไม่ได้เชื้อแล้วจะดับไปเองก็ควร และเมื่อไฟลุกลามขึ้นแล้วเท่านั้นจึงควรทำกิจ มีจุดไฟรับเป็นต้นทั้งหมดนั้น เมื่อไฟยังไม่ลุกลามขึ้น พึงใช้อนุปสัมบันให้ทำด้วยกัปปิยโวหาร และเมื่อจะให้ดับด้วยน้ำ ควรใช้น้ำที่ไม่มีตัวสัตว์เท่านั้นรด ในเรื่องตะแลงแกงมีวินิจฉัยดังนี้ เป็นปาราชิกเพราะคำสั่งประหารครั้งเดียวฉันใด แม้ในคำสั่งเป็นต้นว่าทวีหิ ปหาเรหิ ก็พึงทราบว่าเป็นปาราชิกฉันนั้น ก็เมื่อภิกษุสั่งว่าทวีหิดังนี้ แม้เมื่อนักโทษถูกนายเพชฌฆาตฆ่าตาย ด้วยการประหารครั้งเดียว ชื่อว่าเป็นปาราชิก เพราะหยั่งลงสู่เขตแล้วนั่นเอง แต่เมื่อนักโทษถูกนายเพชฌฆาตฆ่าตายด้วยการประหารสามครั้งเป็นผิดที่หมาย เมื่อถูกฆ่าตายในเขตคามที่กำหนดไว้ หรือในร่วมในที่กำหนดไว้ ย่อมไม่ผิดที่หมายด้วยประการฉนี้ แต่เมื่อถูกฆ่าตายในเมื่อล่วงเลยที่กำหนดไว้ ย่อมลักลั่นในที่ทุกแห่ง ภิกษุผู้สั่งย่อมพ้น เพชฌฆาตผู้ฆ่าเท่านั้นมีโทษ เหมือนอย่างว่าที่กล่าวไว้แล้วในการประหารทั้งหลาย หลายครั้งเป็นฉันใด ข้อนี้ก็ฉันนั้น บัณฑิตพึงทราบว่าเมื่อภิกษุสั่งว่า แม้บรรดาบุรุษทั้งหลาย บุรุษนายหนึ่ง จงฆ่าบุคคลคนหนึ่งให้ตาย ดังนี้ เมื่อบุคคลนั้นถูกบุรุษนายหนึ่งนั่นเองฆ่าตาย ภิกษุต้องปาราชิก เมื่อบุคคลนั้นถูกบุรุษสองนายฆ่าตาย เป็นผิดสังเกต เมื่อภิกษุสั่งว่าบุรุษสองคนจงพากันฆ่าบุรุษคนหนึ่งให้ตาย ดังนี้ เมื่อบุคคลนั้นถูกบุรุษนายหนึ่ง หรือสองนายฆ่าตาย ภิกษุต้องปาราชิก เมื่อถูกบุรุษสามนายฆ่าตาย เป็นผิดสังเกต เมื่อมีผู้ถามกล่าวว่า ภิกษุรูปหนึ่ง เอาดาบตัดศีรษะของบุรุษผู้วิ่งไปโดยเร็วในสนามรบขาด พวกกระพันไม่มีศีรษะย่อมวิ่งพล่านไป ภิกษุรูปอื่นจึงประหารตัวกระพันไม่มีศีรษะนั้นให้ตกไป ภิกษุรูปไหนเล่าเป็นปาราชิกดังนี้ พระเถระจำนวนครึ่งกล่าวแก้ว่า เป็นปาราชิกแก่ภิกษุผู้ตัดการไป พระโคทัตตเถระผู้ชำนาญพระอภิธรรมกล่าวแก้ว่า เป็นปาราชิกแก่ภิกษุผู้ตัดศีรษะ ในการแสดงเนื้อความแห่งเรื่องนี้ บัณฑิตควรกล่าวเรื่องทั้งหลายแม้เห็นปานฉะนี้แล ในเรื่องเปรียงมีวินิจฉัยดังนี้ เมื่อภิกษุสั่งไม่กำหนดว่าพวกท่านจงให้บุรุษผู้มีมือและเท้าด้วนนั้นดื่มเปรียงดังนี้ เมื่อบุรุษนั้นถูกพวกญาติให้ดื่มเปรียงชนิดใดชนิดหนึ่งตายไป ภิกษุต้องปาราชิก แต่เมื่อภิกษุสั่งกำหนดไว้ว่าจงให้ดื่มเปรียงโค เปรียงกระบือ เปรียงแพะ หรือสั่งไว้ว่าจงให้ดื่มเปรียงที่เย็น เปรียงที่ร้อน เปรียงที่รมควัน ที่ไม่ได้ลมควัน เมื่อบุรุษนั้นถูกพวกญาติให้ดื่มเปรียงชนิดอื่น จากเปรียงที่บุรุษสั่งไว้นั้นตายไป เป็นผิดสังเกต ในเรื่องยาดอง โลนะโสจิรกะมีวินิจฉัยดังนี้ เภสัชขนานหนึ่งซึ่งปรุงด้วยข้าวทุกชนิดชื่อว่าโลนะโสจิรกะ เมื่อเขาจะทำเภสัชขนาดนั้น เอาน้ำฝาดแห่งผลสมอ มะขามป้อม และสมอพิเภก ธัญชาติทุกชนิด อปรัณชาติทุกชนิด ข้าวสุกแห่งธัญชาติทั้งเจ็ดชนิด ผลทุกชนิดมีผลกล้วยเป็นต้น ผลไม้ซึ่งงอกในหัวทุกชนิด มีผลแห่งหวายการะเกดและเป้งเป็นต้น ชิ้นปลาและเนื้อ และเภสัชทั้งหลายมีน้ำผึ้งน้ำอ้อย เกลือสินเธาว์ เกลือธรรมดา และเครื่องเผ็ดร้อนสามชนิดเป็นต้น แล้วใส่รวมกันลงในหม้อ ปิดฉาบไล้ปากหม้อไว้อย่างดี แล้วเก็บไว้หนึ่งปี สองปีหรือสามปี ยาโลนะโสจิรกะนั้นกลั่นให้มีสีเหมือนรดน้ำชมพู เป็นเครื่องบริโภคอย่างสนิท แห่งบุคคลผู้เป็นโรคลม โรคไอ โรคเรื้อน โรคผอมเหลือง และบานทโรคเป็นต้น และเป็นเครื่องดื่มภายหลัง แห่งบุคคลผู้รับประทานอาหารแล้ว เภสัชเป็นเครื่องย่อยอาหารที่บริโภคแล้ว เช่นยาขนาดนั้นย่อมไม่มี ก็ยาโลนะโสจิรกะนี้นั้น ย่อมควรแก่ภิกษุทั้งหลาย แม้ในปัจฉาภัต สำหรับภิกษุผู้อาพาธจัดเป็นยาตามปกติทีเดียว แต่ผู้ไม่อาพาธต้องผสมกับน้ำจึงควร โดยความเป็นเครื่องดื่มและเครื่องบริโภคแล ตติยปราชิกวรรณนา ในอรรถกถาพระวินัย ชื่อสมันตปสาธิกา จบ